สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีพิจิก ผู้ที่เกิดราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีพิจิกครับดวงชะตาของท่านในช่วงปากหลังของเดือนกรกฎาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพิจิก ในช่วงปากหลังของเดือนกรกฎาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ Queen of Cup หรือว่าไพ่ราชินีถือถ้วย สัญลักษณ์รูปถ้วยตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้น หมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรัก แต่ว่าไพ่ใบนี้นั้นอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับความรักโดยตรงนะครับ ถ้าพูดถึงเสน่ห์มากกว่านั่นเองนะฮะไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์ เสน่ห์ของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นก็คือการวางตัว การพูดการคุย ถือว่าเป็นคนที่วางตัวดีพูดจาดีในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ดังนั้นผู้ที่เกิดราศีพิจิกนี่ถ้าหากว่าทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการให้คำแนะนำให้คำปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นการให้คำแนะนำด้านกฎหมาย การให้คำแนะนำด้านสุขภาพอะไรประมาณนี้จะดีมากๆนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นเป็นคนเจ้าระเบียบอยู่นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของงานบ้านงานเรือนต่างๆนั้น เป็นคนที่รักความสะอาด บ้านเรือนนี่นะครับผมปัดกวาดเก็บข้าวเก็บของเป็นระเบียบเรียบร้อย น่าอยู่น่าอาศัย จริงๆบ้านเรือนของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนี่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นบ้านหลังใหญ่นะครับ บ้านหลังเล็กๆ แต่ว่าก็น่าอยู่น่าอาศัย เพราะว่าดูแล้วสะอาดสะอ้าน ข้าวของเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเองนะครับ เหมือนกับว่าเป็นวิมานน้อยๆของท่านเลยทีเดียวนะฮะไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นในช่วงปากหลังเดือนกรกฎาคม มีโอกาสที่จะได้เป็นที่ปรึกษาหรือว่าให้คำแนะนำทั้งๆที่ตัวท่านเองนั้นก็ไม่อยากจะเป็นที่ปรึกษาใครหรอกนะครับ บางทีเพื่อนพ้องญาติพี่น้องเวลาเขามีปัญหาชีวิต เขาก็จะมาปรึกษาท่าน ตัวท่านเองนั้นก็จะปฏิเสธไม่ได้นั่นเอง ทั้งๆที่เรื่องราวอะไรต่างๆนั้น อยู่ในตัวท่านก็มีเยอะแยะมากมาย แต่ว่าชาวราศีพิจิกนั้นไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใคร ก็ได้แต่เก็บเอาไว้ในใจในความรู้สึกนึกคิดของตัวเองตลอดไปนั่นเองนะครับไพ่ Queen of Cup ยังหมายถึงดวงแม่บ้าน บางทีบางท่านนั้นก็คือเป็นแม่บ้านจริงๆนะฮะ อยู่ที่บ้านดูแลบ้านเรือน ดูแลครอบครัวดูแลลูกเต้าอย่างนี้เป็นต้นนั่นเอง ส่วนบางท่านนั้นก็คือว่าได้ทำงานอยู่ที่บ้าน ใช้บ้านเป็นที่ทำงานเป็นออฟฟิศ จริงๆแล้วในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ไม่ว่าจะทำงานอยู่ที่ไหน ก็จะสามารถทำงานได้ ถ้าหากว่ามีอินเทอร์เน็ต มีไฟฟงไฟฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าในยุคปัจจุบันนั้นการค้าการขายการทำงานผ่านสื่อออนไลน์ผ่านโลกโซเชียลผ่านอินเทอร์เน็ตได้หมดเลยนะครับ คือสะดวกสบายนั่นเองไม่จำเป็นว่าจะต้องไปทำงานอยู่ที่ออฟฟิศเสมอไปในลักษณะแบบนี้ ธุรกิจการค้าการขายหลายๆท่านนั้น ก็ใช้ที่บ้านนี่แหละ เป็นที่ทำงานเป็นออฟฟิศนั่นเองนะครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเช่าพื้นที่เช่าหน้าร้านอะไรต่างๆ อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ชาวราศีพิจิกครับดวงชะตาของคนเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบหนึ่งปีก็ควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะครับหากว่าตัวท่านเองนั้นสนใจต้องการอยากจะดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ให้ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลย ด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า ยี่สิบสอง ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้นได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซี อย่าลืมนะครับ หากสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ให้ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่นะครับผมนี่คือไพ่หนึ่งไม้เท้าหรือว่าไพ่ Eight of Wands นี่คือไพ่ดวงการงานที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็หมายถึงเป็นคนที่มีความฉลาดหลักแหลมนั่นเองนะครับเป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบดีหลายๆคนนี่นะครับเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งมาตั้งแต่เด็กหรือไม่ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีพรสวรรค์มีความสามารถพิเศษด้านใดด้านหนึ่งนั่นเองนะครับดังนั้นคนที่ได้ไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นจะไปทำงานอะไรก็ตามแต่สามารถที่จะเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาก็เติบโตอย่างรวดเร็วมีโอกาสที่จะขึ้นไปสู่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือว่าผู้บริหารระดับสูงในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับหรือถ้าหากว่าจะออกมาทำธุรกิจการค้าการขายของตัวเองก็จะประสบความสำเร็จอย่างดีนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผู้ที่เกิดราศีพิจิกถ้าหากว่ามีไพ่ Eight of Wands หรือว่าไพ่หนึ่งไม้เท้าหากว่าตัวท่านเองนั้นตกงานว่างงานอยากจะไปสมัครงานใหม่ตัวท่านเองนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะนั่นเองนะครับคนที่จะไปสอบบรรจุงานเป็นข้าราชการอะไรต่างๆพวกนี้ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะสอบได้นั่นเองขอให้ตัวท่านเองนั้นได้ใช้ความสามารถของตัวท่านอย่างเต็มที่อย่างเต็มความสามารถก็แล้วกันนะครับ ไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าหากผู้ที่เกิดราศีพิจิกท่านใดต้องการอยากจะเปลี่ยนงานนี่นะครับบอกว่าอยู่ที่เดิมก็อยู่มานานแล้วแต่ว่าโอกาสเจริญก้าวหน้านั้นค่อนข้างช้านั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นลองลองไปหางานใหม่ดูจะได้งานใหม่อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งลาออกนะฮะได้งานใหม่ก่อนค่อยลาออกนั่นเองเพื่อความชัวร์ที่สุดนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนี่คือไพ่เจ็ดถ้วยไพ่เจ็ดถ้วยก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นตัวท่านเองถ้าหากว่าทำธุรกิจการค้าการขายการงานที่เกี่ยวข้องกับพวกแฟชั่นความสวยความงามของผู้หญิงนะครับเช่นเปิดร้านตัดผมร้านเสริมสวยร้านต่อขนตาร้านทำเล็บรวมไปถึงขายพวกอาหารเสริมแล้วก็พวกเครื่องสำอางทั้งหลายขายกระเป๋ารองเท้านะครับเสื้อผ้าของผู้หญิงอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงนั้นจะดีมากๆรวมถึงคนที่รับจัดงานอีวงอีเวนต์อะไรต่างๆพวกนี้ถ้ามีไพ่ใบนี้จะถือว่าดีมากๆนั่นเองนะครับบางทีบางท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะได้ของขวัญของฝากของมีค่านั่นเองนะครับ ขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้กันบ้างนี่ก็คือตำแหน่งที่แปดนะครับผมนี่คือไพ่หกไม้เท้าไพ่หกไม้เท้าหมายความว่าดวงการงานของท่านนั้นจะมีความเจริญรุ่งเรืองดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำงานรับราชการผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีมากๆนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีพิจิกในช่วงปากหลังของเดือนกรกฎาคมนั้นอาจจะเดินช้าสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับถ้าหากว่ารีบเร่งจนเกินไปก็มีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดได้นั่นเองอีกด้านหนึ่งของความหมายของไพ่หกไม้เท้าก็หมายความว่าการที่ตัวท่านเองนั้นคิดจะทำสิ่งใดจะทำอะไรก็ตามแต่ในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคมนั้นอย่ารีบร้อนอย่ารีบเร่งอยากจะให้ตัวท่านเองนั้นใจเย็นๆแล้วก็พิจารณาให้ละเอียดรอบคอบรอบด้านก่อนตัดสินใจนั่นเองนะครับถ้าเป็นเรื่องของการลงนามการทำสัญญาอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะต้องศึกษาข้อมูลดูให้ดีก่อนนะครับก่อนที่จะลงนามถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นใจร้อนก็มีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้านี่คือไพ่ King of Cup หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือถ้วยไพ่ใบนี้ตีความหมายได้ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีคอยเข้ามาช่วยเหลือให้การส่งเสริมสนับสนุนผู้หลักผู้ใหญ่ในที่นี้อาจจะหมายถึงญาติผู้ใหญ่ของท่านผู้บังคับบัญชาหัวหน้างานหรือว่าจะเป็นคนที่มีอำนาจมีบารมีมากกว่าท่านในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับผู้ใหญ่ท่านนี้เป็นคนที่มีจิตใจดีการที่เข้ามาช่วยเหลือท่านให้คำแนะนำท่านนี่นะครับแนะนำด้วยใจหรือว่าช่วยเหลือด้วยใจนั่นเองไม่ได้มีวัตถุประสงค์อย่างอื่นแอบแฝงนั่นเองนะครับถือว่าดีมากๆซึ่งผู้ใหญ่คนนี้บางทีอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้หากว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนไทยแท้ก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนหรือว่าจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาไปเลยก็ได้อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่เจ็ดคือไพ่ Queen of Swords หรือว่าไพ่ราชินีถือดาบอย่างที่ผมบอกไปว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดเป็นคนที่มีความสามารถและที่สำคัญก็คือเป็นนักบริหารจัดการที่เก่งกล้ามากๆนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นแม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะเป็นคนที่ชอบพูดคุยเจรจาต่อรองแต่ว่าถึงบทบาทที่จะต้องมีการตัดสินใจตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่มีความเฉียบขาดในการตัดสินใจกล้าในการที่จะตัดสินใจเป็นอย่างยิ่งนั่นเองนะครับ ดังนั้นไพ่ใบนี้จึงหมายความว่าชาวราศีพิจิกหลายๆท่านนี่นะครับอาจจะมีแรงกดดันอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะทำให้ตัวท่านเองนั้นต้องตัดสินใจนั่นเองเพราะว่าที่ผ่านมาตัวท่านเองนั้นอาจจะซื้อเวลามานานนั่นเองนะครับเรื่องมันคาราคาซังอยู่เพราะว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะยังไม่พร้อมหรือว่ายังไม่กล้าพอที่จะตัดสินใจนั่นเองนะครับแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของปากหลังเดือนกรกฎาคมนั้นตัวท่านเองเมื่อพิจารณาให้ดีละเอียดรอบคอบแล้วจงกล้าในการตัดสินใจการตัดสินใจของท่านในครั้งนี้มันอาจจะยุ่งยากมันอาจจะลำบากใจแต่เมื่อตัดสินใจไปแล้วมันอาจจะเจ็บแต่ว่ามันจะจบนั่นเองนะครับระยะยาวจะส่งผลด้านดีด้านบวกต่อผู้ที่เกิดราศีพิจิกเป็นอย่างยิ่งนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่หกนี่คือไพ่สี่ไม้เท้าไพ่สี่ไม้เท้านี้ก็หมายความว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีพิจิกบางท่านนั้นเบื่อแล้วกับการเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาเก็บเกี่ยวหาประสบการณ์มานานแล้วนะครับอยากจะลงมือทำธุรกิจการค้าการขายของตัวเองก็ขอให้เริ่มจากธุรกิจเล็กๆอะไรที่มันเล็กๆก่อนนะครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้บางทีบางท่านนั้นอาจจะได้ใช้ที่บ้านนั่นแหละนะครับเป็นที่ทำงานเป็นออฟฟิศก่อนเพราะว่ามันจะลดต้นทุนนั่นเองไม่จำเป็นจะต้องไปเช่าพื้นที่เพราะว่าบางทีค่าช่วงค่าเช่าอะไรต่างๆนั้นมันก็จะทำให้มีต้นทุนที่เพิ่มมากขึ้นมากๆนั่นเองอาจจะทำอยู่ที่บ้านก่อนก็ได้นั่นเองนะครับทำธุรกิจผ่านสื่อออนไลน์ผ่านโลกโซเชียลก็ได้อย่างนี้เป็นต้นหรือว่าบางทีบางท่านนั้นอาจจะลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญอะไรพวกนี้นะครับควบคู่กับการทำงานประจำไปก็ได้การลงทุนประเภทนี้ก็ถือว่าเป็นธุรกิจส่วนตัวด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีพิจิกกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่ Knight of Pentacles หรือว่าไพ่อัศวินถือเหรียญไพ่ใบนี้ก็หมายถึงว่าการที่ตัวท่านเองนั้นเอาเงินไปลงทุนทำมาค้าขายลงทุนในช่วงที่ผ่านมาหรือว่ากำลังจะเริ่มลงทุนในช่วงนี้บอกได้เลยว่าจะได้ผลกำไรดีมากๆนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้หมายถึงนักธุรกิจหมายถึงนักลงทุนในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าหากตัวท่านเองนั้นอยากจะได้เงินทุนสักก้อนหนึ่งนะครับมาลงทุนนะฮะอาจจะไปหยิบยืมกับญาติผู้ใหญ่ที่ท่านรู้จักนะครับหรือว่าทำเรื่องกู้ยืมเงินจากทางสถาบันการเงินด้วยที่ว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่มีสัจจะในคำพูดรักษาคำสัญญามาโดยตลอดนั่นเองนะครับแน่นอนนะฮะตัวท่านเองนั้นจะได้รับการอนุมัติอย่างแน่นอนเครดิตทางการเงินต่างๆของท่านนั้นดีมากๆนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีพิจิกท่านใดที่อยู่ในช่วงของการที่จะขอสินเชื่อรถขอสินเชื่อบ้านถ้ามีไพ่ Knight of Pentacles หรือว่าไพ่อัศวินถือเหรียญก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้รับการอนุมัตินั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองคือไพ่แปดเหรียญไพ่แปดเหรียญถือว่าดวงการเงินดีเลยนะครับผมไพ่ใบนี้แล้วก็เป็นดวงการเงินที่ใหญ่ด้วยคนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็คล้ายๆกับไพ่ Knight of Pentacles ก็คือว่าการลงทุนการทำมาค้าขายของท่านการลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญอะไรต่างๆพวกนี้หรือว่าสิ่งที่ตัวท่านเองนั้นได้ซื้อมาเพื่อที่จะเก็งกำไรในลักษณะแบบนี้บอกได้เลยนะครับว่า จะขายได้ราคาที่สูงกว่าราคาต้นทุนเป็นจำนวนมากนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นจะได้ผลกำไรดีได้ผลกำไรงามนั่นเองบอกได้เลยว่าดวงการเงินของท่านนั้นปังจริงๆนะครับผู้ที่เกิดราศีพิจิกในช่วงปากหลังของเดือนกรกฎาคมการที่ตัวท่านเองนั้นหาเงินหาทองได้ดีในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ดวงชะตาของท่านนั้นไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมผู้ที่เกิดราศีพิจิกครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีพิจิกกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามนี่คือไพ่สิบถ้วยไพ่สิบถ้วยถือว่าเป็นไพ่หนึ่งในสามของไพ่ความรักที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีไพ่ความรักหรือว่าไพ่รูปถ้วยนั้นมีอยู่ประมาณ สิบสาม สิบสี่ ใบด้วยกันแต่ว่าไพ่ความรักที่ดีมีเพียงสามใบก็มีไพ่สองถ้วยไพ่สามถ้วยแล้วก็มีไพ่สิบถ้วยเหมือนกับชาวราศีพิจิกได้นั่นเองฉะนั้นคนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่นะครับเจอของจริงว่างั้นเถอะนะฮะและนอกจากนั้นท่านใดที่คบกันมาได้ระยะหนึ่งแล้วจะตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์สร้างครอบครัวด้วยกันหลายๆคู่จะได้แต่งงานกันในช่วงของปากหลังเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับถ้าได้แต่งงานกันนั้นบอกได้เลยนะครับว่าจะอยู่ด้วยกันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองในลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นความรักที่ยืนยงคงกระพันเลยทีเดียวแหละจะจากกันก็เมื่อนู่นแหละนะครับถึงวัยอันควรนั่นเองนะฮะ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่สิบถ้วยยังตีความหมายได้ว่าชาวราศีพิจิกนั้นมีโอกาสที่จะได้รวมญาตินะครับรวมญาติฉลองสังสรรค์จัดงานมงคลจัดงานขึ้นบ้านใหม่จัดงานบวชอะไรประมาณนี้ได้เลยนะครับก็มีความเป็นไปได้เพราะว่าในช่วงของปากหลังเดือนกรกฎาคมนั้นมีวันหยุดยาวในช่วงของวันเข้าพรรษานั่นเองนะครับหลายๆท่านก็อาจจะเดินทางกลับต่างจังหวัดเพื่อไปทำบุญเพื่อไปฉลองสังสรรค์ในหมู่ญาติพี่น้องของท่านไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมก็คือไพ่เจ็ดถ้วยไพ่เจ็ดถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปต้องยอมรับอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกทั้งชายและหญิงนั้นเป็นคนที่พูดจาดีและที่สำคัญก็คือว่าชาวราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่วางตัวดีบุคลิกดีดังนั้นตัวท่านเองนี่นะครับจะมีคนมารักมาชอบมีคนเข้ามาในชีวิตเยอะไพ่ใบนี้จึงหมายความว่าเป็นคนเจ้าชู้มีเสน่ห์จะมีคนมารักมาชอบเยอะนั่นเองนะครับคนที่มีครอบครัวแล้วระวังให้ดีนะครับว่าจะมีคนเข้ามาแล้วมีโอกาสที่จะทำให้ตัวท่านเองนั้นไขว้เขวได้หากว่าคนรักคู่รักจับได้มันจะมีปัญหาในภายหลังนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีพิจิกครับส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมก็คือไพ่ King of Cup หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือถ้วย บางท่านนี่นะครับผมจะได้เจอคู่เจอแฟนที่เป็นชาวต่างชาติตั้งแต่คนไทยเชื้อสายจีนไปจนถึงชาวต่างชาติที่อยู่ในเอเชียของเราเช่นสิงคโปร์ญี่ปุ่นเกาหลีใต้หรือว่าจะเป็น นู่นเลยนะฮะอินโดงอินเดียนะครับตะวันออกกลางรวมไปถึงชาวจีนอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับคู่ครองของท่านมีโอกาสที่จะเข้ามาในชีวิตของท่านในช่วงปากหลังของเดือนกรกฎาคมนั่นเองแต่ว่าอาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายเป็นคนที่ผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้วในลักษณะแบบนี้แต่ว่าเป็นคนที่มีจิตใจดีจิตใจโอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือ support ด้านการเงินการทองให้กับตัวท่านได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพิจิกในช่วงปากหลังเดือนกรกฎาคมโดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีพิจิกทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปพัฒนาปรับปรุงช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ